สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Thai School ยู เค นะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงการใช้ passport หรือว่าหนังสือเดินทางเนี่ยสองเล่มนะครับสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศมานานแล้วนะครับ เขาก็เลยให้สัญชาติแล้วก็ให้พาสปอร์ตไปด้วยนะครับ ซึ่งมันมีหลักการอะไรนะ แต่เอาเป็นว่าเรามีหนังสือเดินทางสองเล่มละนะครับ ในที่นี้ก็จะสมมุติให้เป็นอังกฤษแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็หลักการเดียวกัน ถ้าคุณได้หนังสือเดินทางฝรั่งเศสสเปนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะสมมติคุณได้หนังสือเดินทางสองเล่มแล้วนะครับ มันต้องใช้ยังไงนะครับ ถ้ามีเล่มเดียวเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่พอมีสองเล่มแล้วเริ่มถามว่าใช้ยังไงนะครับ มันจะมีคนอยู่สองส่วนนะครับที่คำนึงถึงหนังสือเดินทางเราหนึ่งก็คือสายการบินนะครับ สายการบินกับสองคือตม.นะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งสายการบินเนี่ยเขามีหน้าที่ตรวจสอบว่า เขากำลังจะเอาคุณขึ้นเครื่องบินของเขาไปเนี่ยคุณจะเข้าประเทศ นั้นได้ไหมนะเรากำลังจะขึ้นเครื่องไป สิงคโปร์นะครับเราจะขึ้นเครื่องไปสิงคโปร์คุณจะเข้าสิงคโปร์ได้ไหม นะครับเขาต้องตรวจก่อนอ้าวคุณเข้าไม่ได้งั้นคุณก็ห้ามขึ้นเครื่องนะครับอ่ะคุณเข้าได้โอเค อ่ะเช็คอินได้นะครับ จะเป็นอย่างนั้น อ่าส่วนตม.เนี่ยนะครับตม.ขาเข้าเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบว่าคุณมีสิทธิ์ในการเข้าเมืองไหมนะครับส่วนตม.ขาออกเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบว่าคุณมีคดีความคุณโดนไม่ให้ออกเมืองไหม นะครับ ก็มีสั้นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูตามแผนภูมินี้นะครับสมมติว่าเรานั่งเครื่องจากอังกฤษ อังกฤษเนี่ยไม่มีตม.ขาออกนะครับคุณสามารถจะยื่นพาสปอร์ตทั้งสองพาสปอร์ตให้สายการบินได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสายการบินเนี่ยเป็น เป็น เป็นเป็นหน่วยงานที่ผมอาจจะยื่นทั้งสองพาสปอร์ตให้เลยอ่ะเนี่ยฉันมีทั้งพาสปอร์ตไทยแล้วก็อังกฤษเอาไป นะ เขาก็จะ คำนวณละอ๋อคุณกำลังจะไปประเทศไทยนะคุณมีพาสปอร์ตไทยคุณเข้าได้อ่า หรือคุณกำลังจะมาอังกฤษอ่าคุณมีทั้งพาสปอร์ตไทยแล้วก็อังกฤษ คุณเข้าอังกฤษได้โอเค นะครับขึ้นเครื่องได้เช็คอินได้นะครับ อ่ะ สายการบินเนี่ยเราจะยื่นทั้งสองพาสปอร์ตเลยนะครับ พอบินถึงเมืองไทยปุ๊บนะครับ ตม.คนไทยนะครับตม.ที่ไทยเราก็จะยื่นพาสปอร์ตไทยให้ตม.ที่ไทยบอกว่าคนไทยนะครับผมเป็นคนไทยครับผมอยากกลับประเทศนะ เช็คอินเข้ามาได้นะครับ เยี่ยมญาติเสร็จเที่ยวเสร็จอร่อยอิ่มกินจนแบบพุงกางละจะกลับอังกฤษละนะครับ สายการบินเราก็ยื่นทั้งสองพาสปอร์ตนะครับ พอขึ้นบันไดเลื่อนมานะครับ พอถึงตมที่สุวรรณภูมินะครับ เราก็จะยื่นพาสปอร์ตไทย ให้ตมบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนไทยนะครับผมจะเดินทางออกนอกประเทศละนะครับ เขาก็จะไม่ถามนะครับว่าน้องจะไปไหน น้องจะเข้าอังกฤษยังไงอะไรเงี้ยเขาไม่ถาม เพราะว่าเขาไม่มีหน้าที่ในการที่จะถามเรา เขาพิมพ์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 บอกว่าอ่ะคุณคนนี้มีคดีความไหมนะครับไม่มีคดีความออกนอกประเทศได้อ่ะออกไปนะครับอ่าพอเรานั่งเครื่องมาถึงตมที่อังกฤษนะครับ เราก็อ่าตมที่อังกฤษก็ถามว่าให้คุณเป็นใครนะครับ เราก็ยื่นพาสปอร์ตอังกฤษให้ บอกว่าอ๋อผมเป็นคนอังกฤษนะครับผมเป็นคนอังกฤษอ่าตอพาสปอร์ตตมที่อังกฤษเขาก็โอเคคนอังกฤษนะเข้ามาได้นะดังนั้นเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือว่าสำหรับสายการบินเรายื่นสองพาสปอร์ตสำหรับตมเนี่ยอยู่ประเทศไหนยื่นประเทศนั้นนะครับกำลังเข้าเมืองไทยอยู่ตมขาเข้าที่เมืองไทยยื่นพาสปอร์ตไทยกำลังจะออกเมืองไทยตมที่เมืองไทยยื่นพาสปอร์ตไทยอยู่ตมขาเข้าอังกฤษยื่นพาสปอร์ตอังกฤษนะครับยื่นพาสปอร์ตอังกฤษนะครับอ่ะอันนี้ก็ง่ายๆนะครับหวังว่าจะตามกันทันสำหรับคนที่มีทริปงอกนะครับทริปงอกออกมานะครับสมมุติว่าระหว่างนั้นเนี่ยจะไปเกาหลีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ route เนี้ยนะครับ route เนี้ยสามารถใช้พาสปอร์ตไทยได้หมดเลยเพราะว่าพาสปอร์ตไทยเนี่ยสามารถเข้าเกาหลีได้นะครับเข้าเกาหลีได้แต่ญี่ปุ่นก็ได้นะญี่ปุ่นก็ได้แต่ถ้ามันเป็นประเทศที่เข้าไม่ได้ใช้พาสปอร์ตอังกฤษเข้าได้อย่างเดียวอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้สมมุตินะสมมุติเหมือนกันครับเราจะขึ้นเครื่องบินอ่าในที่นี้เนี่ยเราจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราก็อาจจะถ้าเราคิดว่านะครับเราจะเข้าเข้าเกาหลีด้วยพาสปอร์ตอังกฤษนะเราก็อาจจะบอกสายการบินว่าฉันอาจจะเข้าด้วยพาสปอร์ตอังกฤษหรือพาสปอร์ตไทยก็ได้เขาไม่ได้แคร์อะไรนะครับเพราะพาสปอร์ตไทยไปไปเกาหลีได้อยู่แล้วนะครับอยู่ตมขาออกที่เมืองไทยก็ยื่นพาสปอร์ตไทยพอลงตมที่เกาหลีนะครับยื่นพาสปอร์ตอังกฤษอาจจะนะครับอาจจะมีภาษีดีกว่านิดนึงอาจจะไม่ต้องเข้าห้องเย็นหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ไม่รู้นะครับอ่าแต่พอเที่ยวเที่ยวเกาหลีหมดละนะครับตอนจะออกนะครับพอยื่นพอยื่น อังกฤษเข้าก็ต้องยื่นอังกฤษออกด้วยนะครับ ยื่นอังกฤษออกด้วย แล้วพอบินมาถึงเมืองไทยก็ยื่นไทยนะครับ ก็ยื่นพาสปอร์ตไทยให้ตมไทย นะครับ อ่าทันไหมครับ สำหรับคนที่ plan ว่านะครับ จะไปเกาหลีด้วยพาสปอร์ตอังกฤษ นะ ทั้งทั้งที่พาสปอร์ตไทยก็ใช้ได้นะอ่าแต่อาจจะมีภาษีดีกว่านิดนึง ก็คือตอนจะออกจากประเทศไทยเนี่ยก็ยื่นพาสปอร์ตไทย นะ พอถึงเกาหลียื่นพาสปอร์ต อังกฤษนะครับ พอจะออกจากเกาหลียื่นพาสปอร์ตอังกฤษ แล้วพอถึงไทยก็ยื่นพาสปอร์ตไทยนะครับ อ่ะดังนั้นในฐานข้อมูลของที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะบอกว่า นายกอไก่นะครับ นายกอไก่ออกจากประเทศละนะครับ พอ ฐานพาสฐานข้อมูลของเกาหลีบอกว่าอ่ะ นายกอไก่ใช้พาสปอร์ต อังกฤษ เข้าเกาหลี อ่าพอเที่ยวเสร็จนายกอไก่ ที่เป็นคนอังกฤษเนี่ยออกจากเกาหลีแล้วนะครับ มันก็ครบรอบนะใช่ไหม แล้วพอกลับมาที่เมืองไทยเขาก็จะมีฐานข้อมูลว่าอ๋อนายกอไก่กลับมาแล้วจากการเที่ยวเกาหลี อ่า ทุกข้อมูลก็จะครบลูปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเข้าเกาหลีพาสปอร์ตอังกฤษออกพาสปอร์ตไทยนี้เขาก็จะงงนะครับว่าเอ้า แล้วนายกอไก่ที่เป็นคนอังกฤษเนี่ยยังอยู่ในประเทศเกาหลีอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมนายกอไก่ที่เป็นคนไทยถึงถึงบินออกไปแล้วโดยไม่มีขาเข้านะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ สมมติว่าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็ยื่นพาสปอร์ตไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเกาหลีใช้พาสปอร์ตไทยก็ทั้งไทยไทยทั้งหมดทั้งทริปนะครับ หรืออ่าที่เกาหลีเนี่ยก็ยื่นอังกฤษทั้งสองทั้งสองด้านทั้งไปและกลับนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะ มีประโยชน์นะครับสำหรับการที่เราใช้พาสปอร์ต สองเล่มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็กดฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ